สวัสดีครับ
เราจะมา
<laughs> จะไปเที่ยวไหนวันนี้
จะไปเชียงราย
เดินทางอยู่จะไปไหน พี่ดนจะไปไหนพี่นาดาหลับแล้วฝนตกทั้ง นี่เลยนะครับ ใช่ไหม ฝนตกตลอดทางเลยใช่ไหมครับ ฮะ ไหวไหมลูก เอ้โหฝนตก ถึงจุดชมวิว ไม่ได้จอดนะครับวันนี้ จอดไม่ได้ ฝนตกหนัก โอ้โห นะครับ ชมวิว ตอนฝนตกนะครับ <laughs> นาดานาดนไม่ไหวแล้ว สลบ แม่ยังไม่สลบนะครับ โอเค
นี่ไงนี่ไงมีรถจอดชม
อ๋อนี่ฮะยังมีรถจอดนะครับ ยังมีพี่เขาพี่บิ๊กไบค์จอดชมวิวนะครับ โอ้รอบนี้เรามา หน้าฝนนะครับ เนี่ยยังมีมอไซค์ อ๋อมีมอไซค์ขับเที่ยวนะครับ อ่าตื่นกันแล้วกินกล้วยไปแล้วกี่ลูก สามนะโดนกินกี่ลูกกล้วยกินกี่ลูก
สี่
สี่ด้วยเหรอ โอ้โห เราจะกินข้าวเที่ยงไหมเนี่ย เราจะกินข้าวเที่ยงไหมเนี่ย
จะกิน
เดี๋ยวแวะปั๊มก่อนนะตอนนี้ถึงที่ไหนนี่นะ ถึงเชียงคำแล้ว
จะถึงเชียงใหม่
พี่ดาถือ
แล้ว
โค้งจนทำอะไรทำให้อะไร เวียนอะไร
เวียนหัว
แซงไปแล้วบอกด้วย
แต่
รถอะไรอ่านว่ารถอะไร
ลดความเร็ว
ป้ายข้างทาง เออ
อะไรนะ
ลดความเร็ว แซงหน้าดิ
เอออ้าว
ลดความเร็วจะแซงหน้าได้ไงเนี่ย พอเล่แซงหน้านี้เลย
ข้างหน้าเป็นรถขายอะไรอ่ะ
กะทิชาวแกะ
อันนี้ชาวโกะ
อ๋อชาวเกาะ
อันนี้ชาวแขก
เออชาวแกะ
ใครพูดผิด
ชาวเกาะ
เฮ้ยมีรถมาด้วยโดน
รถอะไรรถรถอะไร
รถอะไรบอกด้วย
รถ
เออ้
โอ คันเบลเลอร์เลย
เคยเห็นต้นแหลแล้วข้างนอก
ทรัค อ๋อ รถท่วงใช่ไหมลูก
ใช่ไหม โอ้หนาวหนาวหนาว
แซงไม่ได้ทางโค้งแซงไม่ได้
อ้าวตอนนี้จะถึงศาลอะไรอ่ะ
สายกินมังแก้วอู้
สาธุด้วยตีนตีน
สาธุ มังกรโคตรยาว
มังกรโคตรยาวหางมันหรือเปล่า
เชียงรายเลยกี่สี่สิบเอ็ดนาที
สี่สิบเอ็ดกิโลลูก
กิโล
นี่ไงเราต้องไปเช็คอินที่พักก่อน เข้าทางไหน
นี่
ไป ที่พัก ทางนี้หรือเปล่า ทางนี้หรือเปล่ามานี่เลย สาธุก่อนสาธุก่อนเออ นี่ไงสระอยู่นี่ไง
ว่ายไม่ใช่
มีปลาด้วยอ่ะขึ้นไป
สระ
สวัสดีครับ
เล่นไม่ได้
สวัสดีครับ เดี๋ยว ไป อ่ะสวัสดีค่ะพี่ก่อน สวัสดีครับอ่ะนั่งรอก่อนนั่งรอก่อน เช็คอินก่อนโอ้ยมีสระว่ายน้ำจริงๆด้วย โอ้โห หลังไหนนะ ของพี่โดนหลังไหนนะ
No หลังไหน
โรงแรมชื่ออะไร โรงแรมมาโย ยินดีต้อนรับ นู่นพี่เล่นน้ำแล้ว
โอ้ยมันอยากเล่นด้วย
มีสระด้วย เดี๋ยวให้น้องน้อยเล่นด้วยไหมพี่ดน
จะสะอึกน้ำไหม
<laughs>
น้องเป็นไข้ตายเลย
เออโอเคเดี๋ยวเราไปดูที่พักกัน อ้าวไปดูห้องกันก่อนเร็ว ฝั่งไหนนะ อ่ะไปเร็ว ตามพี่ไปเลย
ไปแล้วไปเปลี่ยน
ตามพี่ไปเลย เปลี่ยนชุดโอ้โห กระเป๋ายังอยู่ที่รถอยู่เลยเดี๋ยวไปดูห้องก่อนนะครับ ไปเลย เจ้าปังคุงเที่ยวไปเรื่อยเลยนะเจ้ากระเป๋าเนี่ยนะ นู่นอยู่นี่ก็เห็นสระนู่นพี่ดน ขอบคุณครับห้องไหน ขอบคุณครับพี่ก่อน ห้องไหน อ่ะสิบสี่
ถือหน่อย ข้างด้านไหน
แตะเลยลูก อ่า เปิดเลย ได้ไหม เออเข้าไปเลย
ถอดรองเท้า
ถอดข้างในก็ได้ลูก
กี่ห้องอ่ะลุงแก้วของ
ถอดรองเท้าไหม
มีขี้กากันดอก
ถอดรองเท้าไหม
ถอดครับไปเข้าไปเลย โอ้ ถึงแล้ว
อย่านี่ห้องเล็กนะ
ไหน ห้องเรานี่ไงโอ้ซ่อนแอบ
ห้องน้ำ
ห้องน้ำไหนดูห้องน้ำ โอ้ อะไรเหม็นอะไร เขาฉีดน้ำหอมมันไม่ได้เหม็นมันหอม หอมนี่ไงเอาโดนเข้าไปอาบน้ำตรงไหนอาบน้ำตรงไหน
ตรงนี้
ตรงไหนใช่ไหมอ่าไหนห้องมีอะไร โอ้เตียงกว้างเลย สบายเลยโอ้กระโดดไปแล้วโอ้ว่ายน้ำว่ายน้ำโอ้โหโอ้โหว่ายน้ำกันสนุกเลยเอามาแล้วตรงไหนลึก เล่นตรงตื้นๆก็พอ โอ้โห เหรอ มาแล้ว แล้วทำไมไม่ใส่หมวกอะลูก
เดี๋ยวผมสั้น
ฮะ
ไม่ ไม่
อ๋ออย่าดึงอย่าดึงอย่าดึงอย่าแย่งกัน
ไม่อยากไม่ไม่ทำ
ไม่ต้องใส่ละไม่ต้องใส่ละโดน
เนี่ยอยากตักน้ำ
เอา
ตักไปเลยไปเลย
เอาใบไม้ตักดิ
ไปเลยเดี๋ยวให้แค่ไปตรง
อ่ะเอาใบไม้ตักใบไม้ตัก
ไม่ให้พ่อมาเล่นด้วย
ไม่ให้พ่อมาเล่นด้วย
อยากให้พ่อเล่น
ลอยมาดิลอยออกมาดิ ลอยไปได้นะดูดิดูโดนลอยไปแล้วนะ นั่นนั่น <laughs> ดีขามาดีขามา
ไม่ถึงเลย
อ่าลอยเออเออว่ายมาว่ายมาเออตีขามาดีขามาพี่ดาเออนั่นแหละนั่นแหละ เออนี่พี่ดา ก็ว่ายนี่ไปนู่นไง
แม่บอกพี่เขาไว้แล้วเดี๋ยวพี่เขาจะลากกลับมา
นาดาว่ายนี่ไปนู่น เออเนี่ยจากตรงนี้ไปดีขาไป เออ พี่โดนหันกลับมาหันกลับมานี่ หันกลับมาว่ายมาว่ายมาเออ มานี่ทางนี้ ทางนี้พี่โดนมาทางนี้ครับ มาเร็ว มาทางนี้ดีลงมาทางนี้ เออ มาแล้วไหลมาแล้ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
แล้วจะทำอะไรกับพี่ด้วย พ่อมาเล่นด้วย
ช่วยหน่อยมานี่เร็ว มาเร็วดีมานี่เร็วดีขามานี่เร็ว เร็วเร็ว แม่ลืมว่าจะตัว มาพี่โดนมาเร็ว อ้าวพี่โดนถึงหรือยัง
อยู่ในห้องเอง
ไหนเซ็นทรัลอยู่ไหน
ไหนเซ็นทรัลอยู่ไหน
อ่า
เอานี่ไงทางเข้า
ไม่อยากเจอ
โบกรถหน่อยสิ
อะไร โต๊ะอะไรล่ะ โอ้ โอ้โหเลยไหนอยู่ไหน
อ้าวมีไดโนเสาร์ด้วย
โอ้นี่ไงไดโนเสาร์
โอ้โห ไปต่อเลย
ฮะ
โตเลย
ไปต่อเลย
นี่ไงไดโนเสาร์อ่ะ
จอดข้างหลัง
ทีเล็กมีไหมทีเล็กมีไหมทีเล็ก
ทีเล็กมีไหม
แต่ไม่รู้ทางอย่างเยอะ
ว่างแล้วไปเลย เดี๋ยวก็ล้มอีก น่ะน่ะน่ะเออ ดีใจ ดูมาทำทำภูเก็ต เฮ้ยมีสนามเด็กเล่นด้วย ทำไมคนเยอะจัง เออไปดูพี่ต่อสู้เร็ว
ยีราฟสีน้ำเงินสวยน้อยอ่ะ
ถึงหรือยัง อยู่ไหน
อยู่ไหนคะหันหน้ามาสอง
โอ้ยอยู่โน่นเลย ฟันอะไรนะ ฟันซิสตี้
ไปกันเล
พี่ลองบอกว่ามันอยู่
ย กระโดด
<laughs>
จับแขนกันด้วย
จับมือกันด้วย
พี่ลองบอกว่ามันอยู่ข้างบน
โอเค โอเค ด้วย นาดาต้องรอน้องด้วยสิลูก อ้าว สวนสนุกใหญ่ไหมลูก เคยเล่นแล้วใช่ไหม
ถอดรองเท้าก่อนอันดับแรก เอาไว้ข้างๆกัน
เอาไว้ด้วยกันลูกว่ะ เออ เอายื่นให้พี่เลย หกโมง ไปเลย
ได้พี่
เดี๋ยวให้พี่เปิดให้
แม่อยู่ด้านนอกรอนะ
ถ้าพี่อยู่นะบอก
แม่ เออ เดี๋ยวให้ตามาเฝ้า
น้องหมดเวลา
ครับ ไป เออตามมานั่งนี่ เรียกตามมานั่งเอาตาอยู่นี่ละ พี่โดนบ๊ายบาย ทำอะไรครับ ต่ออะไรครับ ต่อรถ เยอะไหม โอ้โหเพียบเลยของเล่นเพียบเลย พี่ณดาหายไปไหนครับ